สิมันมีอยู่มีกินบ่แม่
ก็พอได้อยู่ได้กินนี่เด้อบ่ใครได้ซื้อเด้ล่ะอันใดก็ได้
อ๋อ
ปูปลาก็ ยาก็ มาจิตเบ็ดเอาแล้วถือแหบ่เป็นไหม
เออแม่น่ะ
แม่น
อ๋อเดี๋ยว
ไปเบิ่งซุมื้อละ
<laughs> เด้
ต้องรอบซะก่อน
ครับ
มาฮอดกับย่างรอบซะก่อน จังค่อยมาเท่าห่ม
ครับ คันขออนุญาตเด้อคุณแม่คัน ผู้เฒ่าบ้านเฮาซ้ำอายุซ้ำแม่นี่คันเพิ่นบ่เฮ็ดคือแม่เพิ่นเฮ็ดอิหยังอยู่บ้าน
นอน นอนตัว
<laughs>
ติดเตียงกับพองตัวคันมาอยู่นี่มันมีเดี๋ยวเห็นเรียก <laughs> ไปพักผ่อนอยู่เนี่ย
เอาเด้ คันมาเฮ็ดสวนก็ซ้ำพักผ่อนแม่นบ่แม่
เฮ็ดไปน้ำห่มนั่นละกันยามมันแดดก็อยู่ห่มเฮ็ดน้ำห่มไปมันคงอยู่นั่นละกันซ้ำแม่อยู่ได้อยู่จังซั่น
ครับ ครับ
ยามแม่เฮ็ดได้
ครับ
คันดูแลมันก็ฮอดอยู่แล้ว
เนาะ
คันบ่ดูแลมันก็สิ ล้มสิตายไปตัว <laughs>
ครับ <chuckles>